ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตรถหน้าร้านรอบเย็นกันหน่อยนะคะ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ค่ะ พรุ่งนี้มีคิวจัดส่งคูโบต้า L4708 SP ค่ะ ตัวรถไปดันผานพวนปลายทางไปที่อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาจบ EF 352T ค่ะ บ้านม่วงสกลนคร ตัวรถไปดันผานพวนแล้วก็เอาโรตารี่ไปด้วยนะคะ L3608DT ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน 269,000 บาทค่ะ MU 4902 569,000 บาท L5018DT 419,000 บาท M 5000 SU 285,000 บาท L3408DI 179,000 บาท Ford 5077 179,000 บาท ยันมา EF 352T ตามสภาพ 149,000 บาท คูโบต้าติดตัก 190,000 บาท รถเกี่ยว DC 60 90,000 บาทค่ะ ขุดมันตาเพชร 13,500 ขุดมัน SPK 12,000 บาท ยกล่อง SPK 17,900 ผานพวนตาเพชรใบ 22 29,500 ผานพวน SPK ใบ 24 34,000 บาท ขุดมัน 13,500 ผานพวนมือสองสภาพสวยๆ 35,000 บาทค่ะ เป็น 20/7-5 นะคะ ป้องใหญ่ CMT ค่ะ 35,000 บาท ตัวตัดหญ้าของตาเพชรก็มีเมตร 20กับเมตร 4นะคะ รถตุ๊กตุ๊กรถอีแตนก็ขายค่ะ 39,000 ผาน 4ของช้างก็มี 28,000 ผาน 7ใส่ฟอร์ด 35,000 โรตารี่ CAM ของใหม่1เมตร 85 55,000 1เมตร 65 45,000ค่ะ ขุดมัน VJT ค่ะกำลังจะเสร็จนะคะ เขาเก็บไป พ่นสีแล้วอีกชุดหนึ่งค่ะ ก็มีพร้อมขายพรุ่งนี้ก็มีนะคะ 9,900 บาท ใส่รถรุ่น L ทั้งหมดเลยตั้งแต่ 30 แรงไปจนถึง 50 แรงค่ะ 9,900 บาทค่ะ วันนี้อัปเดตสต็อกรถก็มีเพียงเท่านี้นะคะ